สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผมตามกันต่อคลิปที่สองนะครับ เป็นแนวทางตัวเลขดับล่างเฉินหลงครับผมนี่แหละครับ มื้อนี้ดับล่างเฉินหลงเพิ่นกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นแนวทางตัวเลขดับงวดที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับ งวดที่หนึ่งร้อยหกสิบหกเอาอยู่ครับผมดับล่างห้าครับเลขออกสามเจ็ดเอาอยู่ครับผม แน่นๆนำกันไปเลยครับท่านผู้ชม มีงวดเก่ากับงวดใหม่เทียบให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องพร้อมเนาะครับ คลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็ดับล่างเฉินหลงครับที่นำข้อมูลตัวเลขแนวทางบ่น่าลงทุนมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องอู๋นำไชยทุกท่านเนาะครับ ก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันครับผม มื้อนี้ก็อัดคลิปอยู่หลังบ้านนี่แหละครับ เหมือนเดิมบรรยากาศคนน้อยอาบน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวจะเสียเอานอนครับท่านผู้ชม บรรยากาศก็อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆครับผม ลดลงเรื่อยๆ อ่าจะฮู้ได้จั่งใดก็คือมื้อคืนครับผมสู่คืนเลยครับอุณหภูมิหนาวขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับบรรยากาศก็เฮ็ดให้คน เป็นหวัดเป็นไข้เร็วเนาะครับท่านผู้ชม บรรยากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันเลยแหละครับท่านผู้ชมยามมื้อคืนหนาว พอเที่ยงบ่ายมาร้อนร้อนแบบร้อนสุดๆเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับคนก็เลยเป็นไข้เร็วเป็นหวัดเร็ว ดูแลสุขภาพกันไปเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขดับครับผมดับล่างเฉินหลง ลองเบิ่งนำกันครับเพื่อมันมันมันปัง ในงวด อ่าหนึ่งธันวาคมหกสิบแปดเพื่อเอาอยู่ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ เลือกซื้อลอตเตอรี่ที่บ่ติดเลขดับประมาณนี้ครับเป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับผม อ่า กันเลขดับนี่แหละครับ ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม หลากหลายเซียนหลากหลายสำนัก ก็เข้ามาเรื่อยๆครับ พิจารณาเบิ่งนำกัน เป็นใดแน่นอนครับทางบ้าน เอฟ ซี หนาวกันบ่ครับ ทางบ้านอู๋นำไชยก็อุณหภูมิก็ หนาวขนาดครับ นี่แหละครับ คนน้อยก็ต้องอาบน้ำตะเว้นแน่ครับ มื้อนี้ก็ประมาณบ่ายสามบ่ายสองแล้วเนาะครับท่านผู้ชม บรรยากาศก็ค่ำเร็วครับช่วงนี้ ช่วงหน้าหนาว ห้าโมงหรือว่าสี่สี่โมงแลงก็ ค่ำแล้วบ่เห็นตะเว้นแล้วครับ ช่วงนี้ แดดหน่อยครับ ยามมื้อคืนสิหลาย แต่ว่าเวลายังเท่าเก่าเท่าเดิม บ่เปลี่ยนแปลงครับ นี่แหละครับอัดอยู่หลังวัด เช่นเคยครับท่านผู้ชม พระกระตูโค้งใหญ่ๆนี่แหละครับ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็ไปหาหมอครับผมยังบ่ทันได้มาเลย นะครับ ยังบ่ทันได้มา นำชัยกะมาตามแนวทางตัวเลขให้ เอฟ ซี ทางช่องเหมือนเดิมครับผม นี่แหละครับ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อครับผมแนวทางตัวเลข ลองเบิ่งนำกัน ถ้ามักกับเบาๆครับเพราะว่าเป็นแนวทางตัวเลขดับครับบ่แม่นเลขอ่าให้ลงทุนเป็นเลขลดต้นทุนประมาณนี้ครับ เป็นเลขลดต้นทุนให้ เอฟ ซี ทางช่องเม็ดเดียว บ่แม่นว่าเอาไปเป็นเลขวิ่งได้ครับท่านผู้ชมเอาไปเป็นเลขดับถ้าจับคู่ยังติดตัวนี้ก็คือ ต้องเบาๆสำหรับล่างเนาะครับถ้าบนก็บ่มีปัญหาครับผม นี่แหละครับเพราะว่าเพิ่นเอาล่างดับทุกหน่วยทุกหลัก บนนี่บ่เกี่ยวขึ้นบนก็ได้ หรือว่า เอฟ ซี ทางช่องจะเอาเลขดับล่างนี่ไปวิ่งบนก็ได้ครับผม นี่แหละครับ ลองเบิ่งครับ แนวทางอ่ะได้หลายมุมมองหลายรูปแบบ อยู่ที่ เอฟ ซี จะคิดวิเคราะห์แยกแยะนำกันเนาะครับท่านผู้ชม ถ้าอูน้ำชัยเว้าผิดพลาดหม้องใดก็ กราบขอโทษขออภัยทุกท่านเด้อครับผมเดี๋ยวสิปรับปรุงให้ครับ เอามาเบิ่ง ดับล่างเฉินหลงนำกันครับ นี่คืองวดเก่าครับท่านผู้ชม ดับล่างห้างวดที่หนึ่งร้อยหกสิบหกครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสิบแปดดับล่างห้าครับเลขออกสามเจ็ดงวดเก่าเอาอยู่นี่แหละครับผม เอาอยู่ครับ ก็ เป็นแนวทางตัวเลขเลขดับครับผม งวดที่ผ่านมาเพื่อนก็เอาอยู่แล้วครับงวดนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ เอฟ ซี ครับสิ เลือก ในรูปแบบแบบใดจะเอาเป็นเลขวิ่งบนหรือว่า สิดับไปเลยดับทั้งบนทั้งล่างไปเลยแต่ว่าของเพื่อนนี่ละ ชัดเจนอยู่แล้วครับแน่นอน แน่นอนครับ ดับล่าง ทุกหลัก นี่แหละครับ ลองเบิ่งนำกัน ดับล่างเฉินหลง นี่ครับงวดใหม่มาแล้ว วันที่หนึ่ง ธันวาคมหกสิบแปด แม่งี้ไปหาหมอครับ แม่งี้ไป เอาครับท่านผู้ชมตามกันต่อครับ
ค่ะ
ว่าหันเพิ่นมาเก็บเงินค่าลูกเสือเนาะ
ค่ะ
แปดสิบบาทนี่แหละครับ ตามกันต่อมันยังนอบาทนี่ คือมองกล้องแถบบาทนี่ สวัสดี เอฟ ซี แล้ว สวัสดีครับน่ะคนหน่อย มองตะกล่องครับเลี้ยวหาแต่แสงอย่างเดียว
ข้อแข็งแล้ว
ข้อแข็งเดียวได้เดือนจักมือแล้วน้ำโศก
เดือนสิบเอ็ดมื้อ
เดือนสิบเอ็ดวัน นี่แหละครับ เอามาเบิ่งตัวเลขกันต่อครับท่านผู้ชมบางหันเพิ่นมาเก็บเงินค่าลูกเสือขาดตอนไปเลยเนาะ
ค่ะ
เอางวดนี้ครับหนึ่งธันวาคมหกสิบแปดดับล่างเก้าครับผมงวดที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผมดับล่างทุกหลักทุกจุดครับผมดับล่างเก้าครับ นี่ครับมากระจัดขัดกระพาน ถ้ามักกะเบาๆ แต่ว่าคันขึ้นบนก็บ่มีปัญหาครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นดับตาราง นี่แหละครับเป็นแนวทางตัวเลขลดต้นทุนให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมรับฟังนำกันเนาะครับ เห็นมันอ่าเข้าใจในแนวทางตัวเลขนำกันครับ ถ้าผิดพลาดบางใดก็ขอโทษขออภัยทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับ คนหน่อยก็ ออกมาซองเบิง อัดคลิปอยู่พอดีครับ จักหน่อยก็แล่นลงไปเล่นน้ำหมู่ตัวไปน้ำไอ
ค่ะ
อยู่วัด กินนมดิขอน้ำโศก
ค่ะ กินนม
ให้กินนม ไปกินนมแล้วแล้วก็สิ มีพลัง ให้ต่อ
อืม
<laughs> นี่แหละครับเมื่อคืนก็บ่ค่อยให้เนาะน้ำโศก
ค่ะ
นี่แหละครับ บรรยากาศ สองเฒ่าไปหาหมอตั้งแต่เช้าๆพุ่นน่ะ
ค่ะ
เมื่อท่านมาอยู่ครับท่านผู้ชม ไปหาหมอที่อุดร นี่แหละครับ
หมอนัด
หมอนัด เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันอีกครับท่านผู้ชม ดับล่างเฉินหลงงวดเก่ากับงวดใหม่เทียบให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน นำกันครับงวดนี้ ก็ต้องมี ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ลดต้นทุนนำกันแหละครับผม ให้เลข ดับล่าง เก้าครับผมงวดที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดงวดที่หนึ่งร้อยหกสิบหกเอาอยู่ครับ ถือว่าเดินดีครับสถิติของเพิ่น หลุดหน่อยกว่า เอาอยู่ครับผมเอาอยู่หลายกว่าหลุดนี่แหละครับ ลองเบิ่งครับ เอฟ ซี ทางช่องก็สิรู้ดีเนาะครับดับล่างเฉินหลงเพิ่นกับแม่นในเลขดับล่างเม็ดเดียวตัวเดียว รอติดตามให้เลยครับท่านผู้ชมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้อูนำไชยออมน้ำโชคให้เด้อครับ นี่แหละครับ คนหน่อย เอามาซองเบิ่งกันนะ กินนมดิ
กินนมทันอิ่มค่ะ
กินนมทำอิ่ม เดี๋ยวจะให้ขาดตอนอีกครับท่านผู้ชม เอาถ่ายคลิปนี้ครับ ก็ มีหยังฝาก เอฟ ซี บอน้ำโชค
ฝากติดตามออมนำโชค อู๋นำชัยแหน่เด้อค่ะ
ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ